สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ รายการ VTube News 360 นะครับ ก็ ผมเฟย์ฮะผู้ดำเนินรายการนะครับตบมือครับ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาครับ น้องฟอสนะครับตบมืออีกรอบนะครับเย้ ก็ ขออนุญาตนะครับ ให้น้องฟอสได้นำตัวอีกรอบนะครับ เชิญครับ
อ่าก็สวัสดีนะครับผม Frost kisune เป็นพ่อบ้านจิ้งจอกนะครับผม
อืม
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับก็คือวันนี้เรามีคำถามจะมาถามน้องฟอสนะครับ ตอนนี้น้องฟอสอายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้ อายุผมประมาณสัก20 21ได้ครับผม
อืมน่ารักน่ารักกำลังวัยรุ่น
เรารักไหมครับ
อุ้ย เราไปคำถามต่อไปดีกว่านะครับ อ่า
<laughs>
<laughs> น้องฟอสเป็น VTuber แบบไหนล่ะครับ
เออเป็นวีสายเออ เล่นเกมบ้างครับแล้วก็มีฟรีทอพูดคุย
อ่า อืม
นิดนึงครับผม
เฮ้ย อืมอ่าคำ
อาจจะมีแบบอย่างอื่นบ้างแบบจัดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
อืม ครับผม อ่าฮะคำถามต่อไปนะครับ อ่า น้องฟอสเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่
วันที่
เอ่อ29 เมษาครับผม
29 เมษายนนะครับจำไว้ด้วยนะครับทุกคน เผื่อแบบจะไป Happy Birthday หรือว่าซื้อของขวัญให้น้องฟอสได้นะครับอ่าต่อไปเลยฮะอ่า น้องฟอสนี่สูงเท่าไหร่แล้วครับ
อืมประมาณ180ได้ครับ
อืมสูงกว่าเฟกอย่าบอกใครนะว่าสูงกว่าเฟก
เอ๊ะความสูงไม่มีผลต่อแนวราบนะครับ
อุ้ย <laughs> อ่ะเขาเรียกอะไรจรวดทางเรียบหรือเปล่า
อะไรนะครับ
<coughs> อ่ะไปคำถามต่อไปนะครับ <laughs> ไปคำถามต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
<laughs>
น้องฟอสชอบทานอะไรเหรอครับชอบทานอะไรเป็นพิเศษครับ
ชอบทานจอมมารนะครับ
อุ้ย แถวนี้รู้สึกว่า รู้สึกว่า รู้สึกว่าแถวนี้ มีเจ้ามารแค่ตนเดียวนะครับ อย่าทานพี่เลยนะครับเดี๋ยวก็มาฮะไป
เอา ต้อง
<laughs> ต่ออ่ะพูดอะไรฮะเชิญเชิญฮะพูด
โอ้ คนอื่นจะได้ดูผมกินไง
อืม
ASMR อร่อยอร่อย
อ่า <laughs> ไหนไหนลองซดให้ดูหน่อย
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้ก่อนนะฮะมาที่คำถามต่อไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคนดูแล้วก็น้องฟอสด้วยนะครับเพื่อแบบน้องฟอสมีธุระนะฮะคำถามต่อไปนะครับ น้องฟอสชอบเล่นเกมแนวไหนมากครับ
อืมก็จะมีแบบว่าพวก feel แบบ
อืม
Dead by Daylight Identity V อย่าง RV อย่างเงี้ยเล่นนะครับแล้วก็มี Honkai Star Rail Genshin อย่างเงี้ยเล่นครับผม
อ่า อืม อืม เกมดังๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย คำถามต่อไปนะครับ
<laughs>
น้องฟอสมีไลฟ์ในไหนบ้างครับหรือว่ายังไง
เออตอนนี้น่าจะมีถ้าเกิดช่องทางแบบว่าติดตามใช่ไหมก็จะมีแบบพวก
อ่าฮะ
YouTube นะครับผมแล้วก็มี
อืม
Twitter นะครับหรือว่า X นั่นเองแล้วก็มี
อ่า
ทางของ TikTok ด้วยครับผม ใช่จะมีมาลงคลิปบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อาตอนนี้น้องฟอสช่องทาง TikTok นี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยบอกได้ไหม
TikTok นะครับ
ใช่ครับ
อืมประมาณ2,000กว่าๆครับยังไม่ได้เยอะครับผม
โอ้เยอะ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 กว่าพิธีกรอย่างเงี้ย <laughs> พิธีกรเพิ่ง500กว่าเอง
โอ้
อืม
ไว้ใจเหรอครับ
เยอะกว่า ใช่ฮะเยอะกว่าเฟย์มากเลย ต่อไปนะครับคำถามต่อไปก็ช่องทางการติดตามสามารถติดตามน้องฟอสได้ช่องทางไหนบ้างครับ
อ๋ออย่างที่บอกเลยครับมีทั้ง Twitter มีทั้ง YouTube ครับผมแล้วก็มีทั้ง
อืม อืม
TikTok ประมาณนี้เลยครับมีสามช่องทางให้ติดตามครับผม
ใช่ แล้วไม่มี IG หรือว่าอะไรอย่างอื่นใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อ โอเคครับ อ่า ส่วน คำถามสุดท้ายนะครับน้องฟอสมีอะไรจะบอกทุกคนที่ติดตามน้องฟอสในตอนนี้ไหมฮะ แล้วก็มีแผนจะเดบิวต์เมื่อไหร่ยังไงบ้างครับ
อืมเออเดบิวต์เอออาจจะแบบว่าหาช่วงเวลาแบบที่เหมาะ นะครับผมแบบว่า ช่วงนี้ผมเองก็ยังไม่ค่อยว่าที่จะแบบนั่ง stream นั่งไลฟ์อะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวจะหาเวลามาให้ได้ครับผมแบบว่าเออพยายามพยายามอยู่นะครับแต่ว่า
อ่า
สิ่งที่จะบอกคนดูก็จำมันเป็นของผมนะครับ
โอ้ย เอ่อ <coughs>
อืม
ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ ชื่นชอบในการเล่นเกมหรือว่าชอบ วี ที่ ทำคลิปเล่นเกมหรือว่าอะไรแบบเนี้ยสามารถไปกดติดตามน้องฟอสได้นะครับเผื่อเป็นแบบอีกหนึ่งทางเลือกแบบ วีที่ชื่นชอบอะไรแบบนี้แล้วก็ฝากกดติดตามน้องฟอสด้วยนะครับแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย
ไปกันครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เย
เย้้